Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
ครับคง คงจะไม่ใช่เฉพาะมหาวิทยาลัยนะครับ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่เกษตรกลางบางเขน ซึ่งมีทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และก็หน่วยงานอื่นๆมากมายนะครับ ฉะนั้น วันนี้ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับประชาคม ทุกภาคส่วนนะครับรอคอยมาหลายสิบปีในการที่จะได้ถนน เลียบคลองบางเขนเส้นนี้นะครับซึ่งถนนเส้นนี้เนี่ยก็จะเป็นถนนที่ตัดเชื่อมระหว่าง พหลโยธินกับวิภาวดี ซึ่งความจริงแล้วเกษตรกลางบางเขนนี่มีพื้นที่อยู่ประมาณ สองพัน กว่าไร่ แล้วก็มีมีนิสิตแล้วก็ผู้คนทำงานในกระทรวงทบวงกรมที่อยู่ในบริเวณนี้นี่นะครับ สามสี่ หมื่นคน เพราะฉะนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมากมายในอดีต
ครับในส่วนผมในนามของมหาวิทยาลัยเองก็เห็นว่าถนนเส้นนี้คงมีผลดีมากกว่าผลเสียจึงได้สนับสนุนโครงการนี้มาตั้งนานนะครับแต่ว่าผลกระทบก็ต้องมีบ้างในการที่เป็นถนนที่อาจจะทำให้ ประชาชนขับรถเข้ามาในเขตมหาวิทยาลัยซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อการเรียนการสอนอาจจะมีผลกระทบต่อการจราจรในมหาลัยก็คงต้อง ปรับเปลี่ยนระบบพยายามที่จะขอความร่วมมือไม่ให้ประชาชนขับมาเข้ามามากนะถ้าจะเข้ามาก็ต้องมีจุดจอดรถแล้วก็ทำให้มี การขนส่งเช่นมีรถไฟฟ้าหรือมีจักรยานรองรับนะไม่ใช่ว่าวิ่งตัดผ่านมหาวิทยาลัยอย่างนี้คงคงดูแล้วทำให้ยิ่งการจราจรในมหาวิทยาลัยก็จะมีปัญหามากขึ้น ครับในส่วนทางมหาวิทยาลัยเองนอกจากนี้ก็คิดว่าจะเสนอแนะทางกทมนะครับว่าคงจะต้องมีเส้นทางจักรยาน นะด้านข้างในอนาคตนะครับแล้วก็พยายามพัฒนาให้เป็นต้นแบบไม่ว่าจะเป็น ความร่มรื่นของถนน นะครับเพราะว่าอยู่ในเขตที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็มีชื่อเสียงเรื่องนี้เรื่องของ คลองบางบัวซึ่งน้ำจะต้องสะอาดนะแล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์น่าจะมีบทบาทในการที่จะช่วยเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ช่วยแนะนำแล้วก็ช่วยหาทางปรับปรุงเส้นถนนเส้นนี้แล้วก็คลองแห่งนี้ให้มีความใสแล้วก็มีความสวยงามที่จะเป็นที่ที่ปั่นจักรยานเที่ยวได้ในอนาคตครับ
ท่านอธิการว่าก็คือจากพหลโยธินพหลโยธินไปวิภาวดีเนี่ยตอนนี้คนก็ไม่ต้องผ่านมหาวิทยาลัยแล้วนะคือใช้เส้นทางเส้นนี้ทะลุได้เลยแต่จากทิศเหนือนะไปสู่ทิศใต้ก็คือจาก ถนนเลียบคลองเนี่ยไปสู่ถนนงามวงศ์วานเส้นเนี้ยจะเป็น จะเป็นเส้นหลักนะที่คนจะใช้ผ่านเพราะฉะนั้นจากคำถามเมื่อกี้เนี่ยรถจะเข้าตรงนี้มากทีนี้เราจะทำยังไงนะก็ทางคณะสถาปัตย์นะทางอาจารย์ก็ได้มาช่วยดูว่าในเชิงกายภาพเนี่ยเราจะชะลอรถความเร็วอย่างไรเราจะต้องจัดรปภยังไงตรงทุกสี่แยกเพื่อไม่ให้กระทบต่อนิสิตซึ่งส่วนใหญ่ก็ใช้จักรยานนะจากหอพักเนี่ยไปไปสู่สถานที่เรียนนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็ได้วางแผนในภายในและก็ได้วางแผนกับสถานีตำรวจไว้แล้วนะแล้วก็จะเจอสถานีตำรวจเนี่ยมานั่งคุยกันในรายละเอียดต่อไปนะ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.